สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ การย้ายดาวของดาวพุธในครั้งนี้ ไม่ใช่จังหวะของโชคแบบฟลุก แต่เป็นช่วงที่ชีวิตค่อยๆถูกยกฐานะขึ้นด้วยเหตุผล ความถูกต้อง และการตัดสินใจที่รอบคอบมากขึ้นค่ะ ดาวพุธนะคะย้ายเข้าไปในอยู่ในเรือนศุภะของชาวพฤษภ เรือนศุภะคือเรือนของความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ชื่อเสียง การเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ การเดินทางไกล และโชคที่มาจากการทำสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อดาวพุธย้ายมาอยู่ตรงนี้ และมาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ พลังที่เกิดขึ้นก็คือความก้าวหน้าแบบช้าๆ แต่มั่นคงและก็ยั่งยืน ไม่ใช่โชคจากการเสี่ยง แต่เป็นโชคจากการคิดเป็น วางแผนเป็น และเดินตามขั้นตอนที่ถูกต้องค่ะสำหรับชาวพฤษภที่เกิดในภาคกลางวันนะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนของเรือน เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ เมื่อย้ายมาเข้าเรือนศุภะนะคะ สิ่งที่เกี่ยวกับการเริ่มต้น ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดีย ผลงานส่วนตัว และสิ่งใหม่ในชีวิต จะถูกผลักดันให้เติบโตไปอีกขั้น ช่วงนี้จะเด่นเรื่องการต่อยอดผลงานที่ทำอยู่ การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่อย่างจริงจังการเขียน การสอน หรือการถ่ายทอดความรู้ การเรียนต่อ อบรม สอบ หรือพัฒนาตัวเอง บางคนอาจได้ข่าวดีเรื่องการยอมรับจากผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ หรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้ อย่าคาดหวังผลงานสูงจนกดดันตัวเอง คิดมาก ใช้เหตุผลหนักเกินไป ลืมความสุขระหว่างทางสิ่งใหม่ที่ตั้งใจทำอย่างจริงจัง จะพาโอกาสและความก้าวหน้าเข้ามาเอง ไม่ต้องรีบ แต่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับชาวพฤษภที่เกิดภาคกลางคืน ดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนกดุมภะ เข้าภพศุภะ ซึ่งหมายถึงเจ้าเรือนกดุมภะก็จะหมายถึงการเงิน รายได้ ทรัพย์สิน ผลประโยชน์ และความรู้สึกมั่นคงว่าเรารวยหรือจนนะคะ เมื่อดาวพุธย้ายเข้ามาเรือนศุภะ การเงินในช่วงนี้ก็จะเชื่อมโยงกับความก้าวหน้า ตำแหน่ง ชื่อเสียง ผู้ใหญ่ และเส้นทางชีวิตที่ไกลขึ้น รูปแบบของการเงินอาจจะได้มาจากรายได้เพิ่มจากความรับผิดชอบที่สูงขึ้น หรือได้ผลประโยชน์จากผู้ใหญ่หรือองค์กรใหญ่ มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับความไว้วางใจ เงินจะพาไปสู่ความสะดวกสบายและความมั่นคงมากขึ้น บางคนนะคะอาจมีรายได้จากต่างถิ่น ต่างแดน หรือต่างประเทศ หรือต้องมี อาจจะต้องมีการเดินทางไกลเพราะเรื่องงานแล้วก็งานนั้นก็จะได้เงินด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นจังหวะที่ชาวพฤษภภาคกลางคืนเริ่มเปลี่ยนมุมมองเรื่องรวยหรือจน จากการมองแค่วันนี้ไปสู่การวางแผนระยะยาวทั้งชีวิต สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้ก็คือระวังรายจ่ายเพื่อการเดินทาง ระวังค่าใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์ ตำแหน่งหรือความก้าวหน้า แล้วก็อย่ากดดันตัวเองเรื่องความสำเร็จมากเกินไป อย่าผูกคุณค่าชีวิตไว้กับตัวเงินหรือชื่อเสียง ถ้าเราจัดการระบบการเงินดี ใช้เงินให้สอดคล้องกับเส้นทางชีวิต ความมั่งคั่งก็จะค่อยๆงอกงามอย่างมั่นคงนะคะ สรุปนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่พระในเรือนเสา ไม่ใช่โชคที่มาเร็ว แต่เป็นโชคที่ยกฐานะชีวิตให้สูงขึ้นอย่างมั่นคง ใครที่ทำสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง มีการวางแผนเป็น และไม่หลุดจากหลักการของตัวเอง จะเห็นเส้นทางชีวิตชัดขึ้นทีละก้าว ชาวพฤษภยังสามารถใช้ชีวิตของตนได้ และพาดาวช่วงนี้ให้ผ่านไปอย่างมั่นคงและคลี่คลายค่ะ การรู้จังหวะดาวไม่ใช่เพื่อเร่งชีวิต แต่เพื่อเดินให้ถูกทาง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตของตนแล้วให้ดาวผ่านไปอย่างคลี่คลายนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ